ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ครับก็มานั่งดูต้นไม้เล่นๆครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็เป็น ไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะครับ จำพวกกุหลาบหินนะครับ เป็นไม้ทรงพุ่มเล็กๆเตี้ยๆครับจะไม่สูงมากครับ คืบหนึ่งประมาณนี้ครับ คล้ายๆปะการังสาหร่ายพวกนี้ครับ ปลูกไว้เป็นพุ่มครับ ทำสวนถาดเล็กๆครับจะสวยครับ ตัวนี้ก็เป็นกุหลาบหินชนิดหนึ่งครับ ก็หายากพอประมาณครับจะขาวครับ โตช้าครับ ผมปลูกก็ประมาณปีกว่าๆครับได้แค่นี้ครับ สามต้นครับ ปีกว่าๆนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพืชอวบน้ำกันครับ เป็นเม็ดฝักเล็กๆครับใบเขานะครับ ปลูกในกระถางครับ ให้เขาโหนตัวลงมาครับห้อยลงมาจะสวยครับ เป็นไม้แขวนก็ได้นะครับหรือจะตั้ง ให้เขา ทิ้งตัวลงมาก็สวยนะครับ หรือไม่ก็ทำล้อมรอบตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับผมจัดกระถางเล่นๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกุหลาบหินครับสายพันธุ์ธรรมดาบ้านๆครับผมปลูกไว้เยอะเหมือนกันครับ ก็ลองจัดเล่นนะครับเขาจัดเป็นแจกันอะไรพวกนี้ครับก็สวยๆครับ พวกนี้วางใบได้นะครับ เอาใบเขาเอาใบเขาวางนะครับ เขาก็จะงอกออกมาครับ หรือไม่ก็ ตัดกิ่งเขาชำก็ได้นะครับ ถ้าเขาสูงเกินครับ ตัดตัดเขาชำเลยก็ได้นะครับ มุมไหนก็สวยครับ ถ้ามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็จัดให้เขาสวยๆนะครับ เขาจะได้ ดูมีราคาครับ ต่อมาต้นนี้ครับ โป๊ยเซียนครับ ผมมาเก็บไว้สองสามต้นครับ ตัวนี้ดอกเขาจะใหญ่หน่อยครับ เหรียญสิบครับ ดอกเขาจะโตมากครับ ก็ปลูกเก็บเอาไว้สักต้นสองต้นนะครับ ก็เห็นต้นไหนก็ชอบไปหมดครับ ก็เก็บสะสมไว้ไม่ไม่ได้ทิ้งครับ อโลตัวนี้ก็ยอดฮิตครับ ตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวด่างนะครับ เห็นครับใบเขาจะด่างครับ ขาวขาวเขียวเขียว ตัวนี้น่าเล่นน่าสะสมนะครับ หายากหน่อยครับ หน่อเขาเพียบเลยนะครับ พวกนี้จะชอบแบบทรายหน่อยหน่อยเย็นๆพวกนี้ครับ แต่น้ำห้ามขังนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งดูตัวอื่นนะครับ ช้อนเงินช้อนทองครับ ตัวนี้เพาะไปเยอะครับ เขาจะมีลูกเลยนะครับ กลมๆครับ ทำเป็นบอนไซจิ๋วก็สวยนะครับ ตัวนี้เขาบอกช้อนเงินช้อนทองครับ ตัวนี้ครับพรมเปอร์เซียครับ ปลูกทิ้งๆกว้างๆครับ ก็สวยอยู่ครับ ตรงนี้ก็โซนอโลเหมือนกันครับ หรือว่าหางจระเข้ครับ โซนไม้เลื้อยครับของผมครับ ว่างๆก็วันนี้วันเสาร์ครับพามาชมสวนเล่นๆครับ ตรงนี้ก็เป็นแคนตัสอีกส่วนหนึ่งครับนี่คือตัวแบบบ้านๆครับ ยิมโดแม่ลูกดกครับยิมโดครับ ลูกเขาดกจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นว่านหางหางจระเข้ตัวหนึ่งครับลำต้นเขาสูงนะครับสายพันธุ์เขาครับ ตัวนี้ก็ว่านหางจระเข้เหมือนกันครับ พวกนี้ก็เป็นกุหลาบหินนะครับ ผมชำเอาไว้ครับกุหลาบหินครับ ก็สวยๆเยอะครับ พวกนี้ผมก็เพาะแคนตัสไว้เยอะครับ พวกนี้เกิดจากเมล็ดนะครับ ผมเพาะเมล็ดไว้ครับ พวกนี้ก็เป็นอะโลครับ อะโลสวยๆครับ ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับวันเสาร์ครับพามาชมสวนเล็กๆน้อยๆครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ